ดูเขาอ่อนเขาอ่อนเดี๋ยวให้ได้หนึ่งนาทีก่อนหนูดูเลยายนะหนูดูเลยายนะดูไอ้อน้องอะไรเห้ยไอปามีปามีปามีลูกปามีกับน้องฟอปามีบบายบายแม่ด็อกเตอร์โก บายบายบายลูกชายกับลูกสาวนะคะเดี๋วันนี้ทำไมถึงกล่กันใหญ่ได้เนี่ยมันเละกั่ชาวบ้านขทำไมไม่เอามีดส่องฮะมันอยู่ธนาคามครับบายค่ะบายบายค่ะกลับมาบ้านค่ะมาเล่นกับหมาแล้วก็แล้วก็กลับแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ